สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับเกม Red Alert Yuri นะครับผม มาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ตั้งฐานก่อนเลย
New construction options.
ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่ารูปเกมจะเป็นยังไงเหมือนกันเดาไม่ได้อนาคต
Building.
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับมา ค่อยๆตั้งไป
Construction complete. New construction options.
ไฟฟ้าเป็น step แรกที่เราต้อง
Building.
เริ่มอยู่แล้ว basic
On hold.
โอ้ผิด
Cancelled.
ต้องสร้างโรงคนก่อนนะ
Construction complete. New construction options.
ปึ๊บ แล้วก็ลงแร่แล้วเดี๋ยวจะเอา
Building. Training.
หมาไปสำรวจก่อน ตอนแรก นี่เอาหมาไปก่อนได้เปรียบเพราะว่าฐานมันยังไม่มีป้อมปืน
Unit ready.
เราจะเปิด map ให้ได้เยอะที่สุด จะได้เห็นฐานมันว่ามันมี การสร้างอะไรบ้าง
Unit ready.
จะได้
Building.
Engineering.
รับมือถูก
Yes, sir.
Construction
ด่านนี้
Analyzing
complete.
มี
schematics.
จุดโดดร่มตรงนี้
Unit ready.
แล้วก็ข้างล่างมีปั๊มน้ำมัน
Engineering. Moving.
Construction complete.
ล้อมฐานล้อมฐาน ล้อมฐาน
Unit ready.
I have the tools.
Building.
I won't be late.
Airfield captured. We can recruit paratroopers.
เดี๋ยวต้องมาดูฝั่งนู้นด้วย
Construction complete.
หมาเราเจออะไรบ้าง ชึบชึบโอ้โอ้โว้โว้โว้ โอ้ โอ้ engineer ฆ่าทิ้ง ชึบเฮ้ยหมามันเยอะจังวะ เดี๋ยวไล่กัดมันทีละตัวทีละตัว เดี๋ยวก่อนเราตั้งก่อน ตรงแรกเราเสร็จแล้วเดี๋ยวไม่ทันมันตั้งแล้วโอเคต่อไปก็
New construction options.
อะไรวะอ๋อ
Building.
Air Force Air
Unable to
Need a
Force
comply.
repair?
เราจะบุกอากาศมันนะเมื่อกี้เราดู
Building in progress.
Engineering.
ฐานมันใช่ไหม มันไม่มีป้อมยิง
Need a repair?
Oil
อากาศ
Studying blueprints.
refinery captured.
เดี๋ยวจะ
I've got the knowledge.
เล่นเร็ว
Acquiring additional resources.
I won't be late.
เอาตัวอากาศไปยิงมัน
Construction complete.
โอเค
New construction options.
Rocketeer Rocketeer ปั๊มปั๊มปั๊ม
Unit lost.
นี่ยังไม่สร้างยังไม่สร้างยังไม่สร้างกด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 รีบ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  รีบ
Unit ready.
มีฝูงหมามา3 engineer 1โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
Building.
อีก อะไรอีกสักอัน
Unit ready.
เดี๋ยว
New rally point established.
Fuel tanks are filled. Igniting boosters.
Construction complete.
barrack เสร็จ barrack 2ได้สร้างเร็วขึ้นเราจะปั๊ม Rocketeer กันยาวๆเลยนะ
Unit ready. Building.
เน้นปริมาณเน้นปริมาณ
Select target. Unit ready.
เอาคนโดดร่ม
Reinforcements ready.
ตรงนี้แหละ ไหนดิ
Unit ready.
ตรงนี้เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวเราค่อยบุกทีเดียว
Unit ready. Unit ready.
โอเค Rocketeer
Construction complete.
เราต้องเอามาแอบนะมาแอบ
New construction options.
ที่มันยังไม่ได้ส่งหมามาแอบไว้ก่อน
Unit ready.
นี่ทำเป็นคนฟอร์มเดิน ทำเป็นคนฟอร์มเดิน
Unit ready.
มาแล้ว
Igniting boosters.
Rocketeer พอแค่นี้พอแล้ว
Insufficient funds.
ยังไม่ มี
Hide.
ล่อฐานใหญ่แม่งก่อนเลย
Unit ready.
เดี๋ยวใจเย็น GI Rocketeer ปั๊มอยู่ปั๊มอยู่ปั๊มอยู่
Unit ready.
เดี๋ยวมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆโอเคยิงแล้วยิงแล้ว
Ready to soar.
ไปเสริมไปเสริม
Comes ready to soar.
อย่ายืนล่ออย่ายืน ล่อ
Unit lost.
GI ไม่ได้ Rocketeer ล่อฐานใหญ่เรียบร้อยพับหนีพับหนีพับ หนีพับหนีพับหนีวิ่งยิงยิง
Unit lost.
ยิงยิง
Unit ready.
แตกแตกสิวะเรียบร้อยเสร็จ
Unit promoted.
โอเค ไปปะ เอาให้หมดเอาให้หมด
Unit ready.
Unit promoted.
ลงคนลงรถถังเอาให้หมดเอาให้เกลี้ยง
Reinforcements ready.
มันจบแล้วมันจบแล้ว
Unit ready.
Engineer เดี๋ยววิ่งเข้าฐาน ข้างหลังมีแต่หมา โอ้โหจัดให้หมดเป็นไงครับเจอ Rocketeer บินเกมเร็วเกมเร็ว
Player defeated.
เน้นปริมาณคนบิน
You are victorious.
จบเรียบร้อยครับผม อันนี้ก็ตาม step เหมือนเดิมอะ
New construction options.
ขั้นแรก ตั้งฐานวางโรงไฟฟ้าของมาเดิมๆแต่ขึ้นอยู่กับว่าใครเร็วกว่ากันตอนเอาหมาเนี่ยแหละวิ่งสำรวจ
Building.
map แต่ด่านนี้เมื่อกี้เราดู
Construction complete.
map ไปแล้ว
New construction options.
มีด้านล่างมีปั๊มน้ำมัน 4
Building.
เนี่ย map เนี่ย ชำนาญ
Construction complete. New construction options.
ลงแรก
Building.
กำแพง engineer 4ก่อน
Training. Construction complete.
เน้นตังเน้นตัง
Unit ready.
ต้องวิ่งเปิด map นะแป๊บนึงขอ
Building.
engineer ก่อน
Construction complete. Unit ready.
เผื่อเกมยาวเผื่อเกมยาวตังต้องมา เราต้องเน้น
Unit ready.
มีตัง
Building. Construction complete.
หมาหนึ่ง
Unit ready. Oil refinery captured.
ยึด
Acquiring additional resources.
เอาให้หมดเอาให้หมด
Unit ready.
อย่าปล่อยอย่าปล่อย นี่หมาวิ่งไปก่อนเลยตัวหนึ่ง survey
New construction options.
ลงแร่ครับ โอเค เดี๋ยวยึดฝั่งนู้นปั๊มน้ำมันให้ครบ
Oil refinery captured. Acquiring additional resources.
ล้อมรั้ว
Building.
บางตาเล่นไม่ ล้อมแบบชอบโดน
Unit lost.
engineer ก็เลยติดล้อมรั้วนิดหนึ่งนะช่วงนี้
Construction complete.
แต่ล้อมรั้วก็บางทีก็เอารถวิ่งหนีไม่ได้อะพลาดเหมือนกัน
Building.
แต่ล้อมไว้ ดีแล้ว
On hold.
ปลอดภัย
Cancelled. Training. Unit ready.
ตรงนี้มีตึกตรงนี้มีตึกอย่างวะ
Unit ready.
ไม่ใช่ เดี๋ยวนะเดี๋ยว นะ
Unit ready.
เราต้องยึดตึกข้างหน้าไว้ก่อน นะเดี๋ยวมันเอาตัววิ่งเข้า
New rally point established.
งานเข้า
Unit ready. Structure garrisoned. Building. Unit ready.
การอากาศมันก่อน เดี๋ยวยังสำรวจแมปมันไม่เห็นเลย engineer จุดไหนเอาเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว โอเค เสร็จละ
Repair facility captured. Construction complete.
ชึบ
New construction options.
ต่อไปก็รถแร่รถแร่รถแร่
Building.
ไว้ก่อนโอ้โหโอ้เพิ่งจะเสร็จเมื่อกี้หมาแม่งมาเลยอ่ะนี่สมน้ำหน้ารถไล่กลับไม่เห็นฐานเรา นี่กันไว้ก่อนกันไว้ก่อน
Building.
ฟอส
Unit ready.
ต่อไปก็ ค่อยๆยึดตึกรอบๆให้หมด เดี๋ยวกลัวมันวิ่งเข้ามา
Structure garrisoned. Training. Building. Cancelled. Structure garrisoned.
ฟอสเสร็จแล้ว
New construction options.
เดี๋ยวตานี้
Unit ready.
ดูฐานมันดิโอ้ยไม่เห็นฐาน มันยึดข้างหน้าไงเรามองไม่เห็นเดี๋ยวเอา
Training.
Rocketeer บินไปดูดีกว่า
Cancel.
เมื่อกี้มันยิงหมาเราไงมันอยู่ข้างหน้าไม่ทันเอา GI เข้าตึกก่อน
Unit ready.
โอเค Rocketeer ได้ละ สำรวจ map ก่อน ดูฐานนิดนึงครับ อ๋อมีตึกนี้อีกตึกนึงเป็นหมา3เดี๋ยวช่างมันช่างมันช่างมัน เดี๋ยวขอดูก่อนขอดูก่อนขอดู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  โอ้โห โอ้โอ้ไม่มีป้อมอากาศอีกแล้วบินกลับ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 
Training.
โอเคปั๊มเลยครับได้เวลาครับได้เวลาครับ Rocketeer มาอีกแล้ว
Building.
เดี๋ยวไม่มีป้อมอากาศ
Unit ready. Building.
สำรวจเสร็จแล้วสำรวจเสร็จแล้วเครื่องบินเครื่องบิน ยังไม่มียังไม่มีปั๊มปั๊มปั๊ม
Construction complete.
ปั๊ม
Unit ready.
ตังมีตังมี
New rally point established.
โอเคเอาไปแอบเอาไปแอบ ไปแอบ
Unit ready.
เดี๋ยวมันเห็นเดี๋ยวมันเห็น
Reinforcements ready. Select target. Unit ready.
โอเคสำรวจเรียบร้อย ปั๊มก่อนปั๊มสู้ ปั๊มสู้
Unit ready. Building.
Battle Lab
On hold.
ไม่เอาดีกว่า เอา
Cancel.
ตึกคนตึกคน
Building.
เน้นปริมาณเน้นปริมาณเดี๋ยวเราเหมือนตามเมื่อกี้ เหมือนตามเมื่อกี้เน้น
Unit ready.
Rocketeer เยอะๆเร็วสิตรงนี้แหละ
Unit lost. Unit ready. Unit ready.
ปั๊ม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  โอเคเครื่องบินแล้วเครื่องบินเครื่องบิน
Unit ready.
Rocketeer แอบเรียบร้อย รอเครื่องบินอีกลำรอเครื่องบิน อีกลำหนึ่ง
Unit ready.
โอเคเครื่องบินสี่ละ Rocketeer มาเครื่องบิน สี่
Unit ready.
ไปซ้ำ ลุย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 แตกไหมแตกไหม
Unit ready.
เครื่องบินสี่ไม่แตกอยู่แล้วแต่เรา Rocketeer ไปซ้ำไง โอ้เอ้าเอามันไม่มี
Unit lost.
รถไม่มีรถมีรถยิงเวรกรรม
Unit ready.
Rocketeer ต่อตุ้มตุ้มโอ้โหไม่แตก
Unit lost. Unit ready. Unit lost.
โอ้โหชิบหายแล้ว Rocketeer ตายหา หมด
Unit ready.
โหแม่งสร้างรถมาเต็มเลย ทีนี้ 3 คัน
Unit lost.
มีแมงมุมด้วย
Reinforcements ready. Unit ready.
งานเข้างานเข้า เดี๋ยว
Select target.
โหลดหน่อยดีวะ โหลดแม่ง
Unit ready.
Rocketeer ก่อนอีกรอบขออีกรอบขออีกรอบขออีกรอบ
Unit ready.
เดี๋ยวก่อนมันซ่อมครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้ว เครื่องบินพร้อม Rocketeer มาซ้ำรอบสองรอบ สอง
Unit ready.
นี่ GI โดดล่อไปแล้วเมื่อกี้
Unit lost.
ฟืบฟืบ Rocketeer อ๋อ GI ตายหา หมดละเวรกรรม
Unit ready. Unit lost.
ต่อเครื่องบินมาหมด Rocketeer ล่อเครื่องบินฟึ่ม4 เม็ด
Unit ready. Unit lost.
โอ้โหไม่แตก
Unit ready.
อ๋อย
On hold. Cancel.
เดี๋ยวเอาอีกตึกหนึ่งเอาอีกตึกหนึ่งแม่งไม่แตก
Building.
โถ่เว้ย บิน2 รอบแล้วนะ เดี๋ยวไปยึดตรงนั้นกัน
Construction complete.
อีกตึกอีกตึก อีก 4 ลำ
Building.
สั่งไปสั่งซื้อสั่งซื้อ
Building. Training.
Rocketeer ต่อแผนเดิมแผนเดิมซ้ำซ้ำซ้ำ
Unit ready.
มันไม่แตกอะซ้ำไป2รอบแล้ว
Building. Unit ready.
กดรถถังไปการฐานนิดนึง
Reinforcements ready.
มันน่าจะมีอะไรซุ่มอยู่แน่เลย
New rally point established.
นี่ไงนี่ไงเยอะอยู่มันน่าจะมีแค่นั้นมั้ง
Select target.
เดี๋ยวมันวิ่งเข้ามาสวนนะ
Construction complete. Unit ready.
กันไว้ กันไม่ดีกว่าแก้
Unit ready.
เดี๋ยวคนต่อไปก็ แลบ
New construction options.
ทั้งโอ้
Unit ready.
เครื่องบินเครื่องบินเครื่องบินอีกลำหนึ่งเครื่องบินอีกลำหนึ่ง
Insufficient funds.
จ่าแล้ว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 
Unit ready.
เตรียมตัวเตรียมตัว โอ เคโอเค Rocketeer เตรียมรอบเหมือนเดิมแผนเดิม
Unit ready.
รอบ3แต่ครั้งนี้เครื่องบิน8
Unit ready. Ore miner under attack.
โอเคเสร็จบิน อ๋อนึกว่าเสียงอะไรยิง โอเคโอเครถแร่มาถึงนี่ เลย
Unit ready.
บุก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 อุ้ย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 แมงมุมแมงมุมแมงมุมโอ้ยมันบุกมามันบุกมา
Ore miner under attack.
เป็นกรรมแล้วมันกรรมมันสวนมันสวน มันสวน
Unit ready.
โอ้ยมันเลาะมันเอารถแร่เราแต่รถแร่เราวับกลับก่อน Rocketeer มาแล้ว บินมาแล้ วแตกแตกไหมแตกไหมแตกไหม
Ore miner under attack. Unit lost.
แตกตึง
Unit ready. Unit lost.
เรียบร้อย เดี๋ยวมันต้องสวนแล้วมันต้องสวนแล้วมันแตก
Reinforcements ready.
แล้วมันแตกแล้ว
Ore miner under attack.
โอเครถถังเราพร้อม นี่ไงเมื่อกี้วิ่งมาข้างล่างเดี๋ยวเตรียมตั้งรับเตรียมตั้งรับ
Unit ready.
มิลาแทง
Select target.
โดดเครื่องบินโดดซ้ำ เอารถแร่ไปหมดแล้วเอ้ยไม่ใช่มันเอารถ
Unit ready.
เครื่องบินไปหมดแล้ว
Unit promoted.
อ้าวรถอย่างนี้ระเบิดตูมสิครับ
Force shield ready.
โอ้นี่ไงมันสวนมันสวน นี่แหละ นี่ แหละโอ้ยเฮ้ยใจเย็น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 
Unit ready. Unit lost.
ยิงยิงโอเค เครื่องบินโอเค เคลียร์หมด
Ore miner under attack.
เอารถแร่มาด้วยมันเทหมดหน้าตัดเลย
Unit ready. Unit promoted. Player defeated.
โอเคครับผมจบเรียบร้อยครับยอมแพ้เสร็จ
You are victorious.
เรียบร้อย ถ้าชอบถ้าถูกใจอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนได้ทั้งทาง Facebook และทาง YouTube นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ